สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ เนื้อตะกั่วนม นี่นะครับ นี่ผมก็ได้มีโอกาสเอาไป เลี่ยม กรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ ไม่มีกล้องส่องนะครับ ขอโทษด้วยนะครับแสงมันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ อาจจะ รำคาญมากนะครับ เปิดไฟในห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญ ของทางวัดจุฬามณีนะครับ รุ่นรับขวัญศิษย์ นี่ด้านหลังนะครับ ลาภผลพูนทวีเจริญ พรรวยพันล้านนะครับ นี่ครับ ลาภผลพูนทวีเจริญพรรวยพันล้านนะครับ นี่จะเป็นตัวยันแล้วก็อักขระเลขยันนะครับ รุ่นรับขวัญศิษย์ นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ครับ ไม่มีกล้องส่องนะครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นพศที่สร้างนะครับ 2562 นะครับ นี่ปู่เวสนะครับ จะมีโค้ด เหล็งนะครับ โค้ดเหล็ง ตอก ตรงนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แสงก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ กล้องก็ไม่มีส่อง นี่ดูไปคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อตะกั่วนมนะครับ ลาภผลพูนทวี เจริญพรรวยพันล้านนะครับ ด้านหลัง วัดจุฬามณีนะครับ ของหลวงพ่ออิฐ วัดจุฬามณี ปลุกเสกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ เพราะแสงมัน ดูไม่ค่อยชัดเลยครับ ยังไงก็ ติชมได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ